ครับร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันนู้นครับปัญญาปอนำโชค
เอาละครับรักใครชอบใครก็นะชมเชียร์ให้จุใจครับสำหรับเที่ยวนี้นี่แม่เหมือนคู่ชิงยังไงไม่รู้อารมณ์บอกไม่ถูก
กองทัพเรือเจอกองทัพบ้าน กองทัพบ้านที่ว่านี่ป.นำโชคกองทัพเรือที่ผมพูดนั่นคือเจ้าแม่ประดู่ทองสายเลือดของราชนาวีไทยฉลามร้ายจากชลบุรีไอ้มืดขุนสันกับเมืองสันบุรีที่ผมเคยพูดถึงนะเป็นพลแม่นปืนในสมัยสงครามบางละจันไม่ว่าจะเป็นนายทองดอกบ้านตลับนายจันหนวดเขี้ยวนายทองเหม็นและยังมี อีป้องอีเฟื่องและก็อีแฝงอันนี้ไม่ชอบผมเรียก
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่55ไปผ่านคู่หยุดโลกครับดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงครับสิงห์ลายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือร่องน้ำแดงฝั่งอันนี้ร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินครับดูที่ว่าเรือเมืองดอกบัวปทุมธานีในนามว่าปัญญาป.นำโชคเริ่มไล่บทไล่บีไล่ขยี้กันมาแล้ว
ไล่ขยี้แล้วกองทัพเรือกับกองทัพบ้านเที่ยวนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดกันไปแต่มองด้วยสายตากองทัพเรือไม่เบาเว้ยกองทัพเรือจากชลบุรีราชผู้หญิงไทยทำท่าจะเหลื่อมล้ำเล็กน้อยแต่ว่าเรือดีเรือดีในนามว่าป.นำโชคจากปทุมธานีกัดไม่ปล่อยพลับเรือเรียกว่าไม้ต่อไม้ตาต่อตาใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปในนามว่าป.นำโชคป.นำโชคดูที่บ้าปัญญาป.นำโชคร่องน้ำตะวันเริ่มจะแรงแสงดีกันมาเริ่มจะแรงแสงดีขาดไม่ขาดจะว่าดูด้วยเจ้าแม่ประดูทองเริ่มจะกอดคอเจ้าแม่ประดูทองกอดคอหอกแก๊บเอาไว้กอดได้หรือไม่ได้
เอาเราจะกอดได้ก็แซงได้แต่ปัญญาป.นำโชคจากปทุมธานีไม่ให้กอดแล้วไม่ใส่รอยหน้ารอยตาผายนำมาเลยนำได้นำไปว่าแล้วเจ้าแม่ประดูทองไม่ท้อไม่แท้ไรบีจีปัญญาทันหรือไม่ทัน
หรือไม่ทันไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเจ้าแม่ประดูทองเริ่มจะยังเชิงเริ่มจะยังเชิงแต่ว่ามองดูแล้วตามสายตาหน้าจะแบเบอร์ครับเพราะว่าปัญญาป.นำโชคทิ้งไปมากมายนะก็ยิ้วเข้า ซื้อใช่
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงน้ำเงินครับให้กับเรือ ปัญญาป.นำโชคชนะครับท่านเที่ยวนี้ปัญญาป.นำโชคชนะครับท่านเที่ยวนี้นิ่งแล้วครับล่องน้ำแดงครับปัญญาป.นำโชคน้ำเงินก็เจ้าแม่ดอกประดู เจ้าแม่ประดูทองครับ
ครับนิ่งนะครับ
ก็กำลังแต่งหัวเรือครับ ร่องน้ำแดงก็ปัญญาป.นำโชค กับเจ้าแม่ประดู่ทองครับ
คู่นี้ผลงานของปัญญา ป.นำโชค เอาชนะประดู่ทองไว้หนึ่งเที่ยว เจ้าแม่ประดู่ทองกับสายน้ำ ก็ยังว่าละครับไปอยู่ร่องน้ำน้ำเงินซิด้วย
ครับตั้งลำตรงแล้วครับนิ่งทั้งคู่แล้วนะครับระหว่างปัญญาป.นำโชคกับเจ้าแม่ประดู่ทองนะครับ
เจ้าแม่ประดู่ทองลงใบเรียบร้อยครับปัญญา ป.นำโชคก็นิ่งเรียบร้อยเช่นกันครับออกมาแล้ว
เอาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับคู่นี้เป็นประเภทยาวแล้วก็ใหญ่ครับสนามก็ดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงปัญญา ป.นำโชคครับสิงห์หลายจากเมืองปทุมธานีครับเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนชลบุรีครับในนามเจ้าแม่ประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินครับดูที่ว่าประดู่ทองร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดในผายไล่บทไล่บีไล่ขยี้ไล่กอดขอได้ไม่ได้ไหนเมื่อปัญญา ป.นำโชคบอกว่าถ้ากอดคอหายใจไม่ออกว่าแล้วประดู่ทองเริ่มตะกุยตะกายผายแรงแต่แซงได้หรือไม่ได้
แซงได้หรือไม่ได้ปอนำโชคเรือดีจากปทุมธานีของท่านสสเต๋าว่าเที่ยวนี้จะพายหนีได้หรือไม่ได้เมื่อต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันเอาเลยเรือดีเรือดีปอนำโชคเริ่มจะนำมาแต่ว่าเรือที่ก่อนไปปล่อยทะเลาะไม่เลิกตีแหลงแสงจี้มันจากเรือเจ้าแม่ประดู่ทองจะทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้ว่าแล้วปัญญา ป.นำโชคร่องน้ำแดงแรงดีไว้ผายแสงแสงให้ตลอดแล้วจะบอกให้แสงได้แสงไปเจ้าแม่ประดู่ทองไม่ท้อไม่แท้ไรบีมาโลสภามาปัญญา ป.นำโชคได้ท่าได้ทีเข้าทุนสุดท้ายแล้
ทุนสุดท้าย50
ว
เมตรสุดท้ายไม่มีอะไรในกอไผ่ให้สงสัยว่าปัญญา ป.นำโชคนำมาดีซะเหลือเกินแต่ประดูบัวใช้ความพยายามพายอัดเกินเคาะแล้ว
ขอแล้วแต่ว่าเจ้าแม่ประดู่ทองบอกว่าน่าจะขอบอกว่าเบาเว้ยแล้วปล่อยให้ปัญญา ป.นำโชค แล้วเรือทั้งสองลำก็ค่อยๆไหลเข้า ที่ใช่
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงแดงครับให้กับเรือปัญญา ป.นำโชคเรือปัญญา ป.นำโชคชนะครับท่านเที่ยวนี้
ครับคู่
ครับมาดูคู่นี้ครับ เพศยาวใหญ่55ฝีพายสายเอเช่นกัน
เข้าเทียบทุนนิ่งแล้วครับ
ร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ประดู่ทองน้ำเงินเทพองค์อิน
เอาละ ระหว่างเรือตำหารครับ เจอกับเรือชาวบ้าน
พูดถึงปอนำโชคเนี่ยสสเต่าเขาบอกให้เราประกาศมิตรภาพเหนือชัยชนะ เมื่อคืนคุยกับผมบอกให้วันนะแววประกาศบ่อยๆสำหรับหนูอะปอนำโชคมิตรภาพเหนือชัยชนะประกาศบ่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจะให้ติ๊บนั่น
ครับคู่นี้ก็เป็นการเจอกันระหว่างกองทัพเรือครับทอกับทบเจอกันครับ
เดี๋ยวพี่ออส
ครับ
พี่แววเนี่ย ชอบจำเนาะแกความจำดีเนาะ
ความจำแม่น
ถ้าจำไม่แม่นก็อด
แต่เรื่องอื่นแกจะจำไม่ค่อยแม่น
อะไรนะเขาให้พูดอะไรนะพี่แวว
ใช่
แวว
ท่องไว้เลยพี่แวว
แวว
มิตรภาพเหนือชัยชนะ
นั่นอย่างนี้
ปัญญาโปนำโชค
โดยเฉพาะสสเต่าเนี่ย ไปที่ไหนแกก็ให้ทุกที่เลยคนภาคอะไปวัดเรือแกยังให้เลย
ทำไม โอ้ ถึงไม่พูดเขาก็ให้
แต่ว่าคำล้นไม่ได้นะเมื่อมัน
คน เอาละครับก็ดูนะใครจะได้แต้มใครจะแถมแต้มแจกแต้มนะยังไม่สามารถชี้ชัดได้ สำหรับ55ฝีพายในชุดนี้กรรมการสั่งตบแต่งออกมาเลย
เอาละจ้า ดูสิว่าเที่ยวนี้55ไปผายดูที่ว่าระหว่างทอกับทบแต่ว่าทบนี่ไม่ใช่ทัพบกนะครับเป็นไทยบ้านครับดูที่ว่าเหลือไทยบ้านอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับดูที่ว่าเทพงอินเทพงอินอยู่ร่องน้ำน้ำเงินจะเปิดในผายไล่บทไล่บีไล่ขยี้จะแม่ประดูทองได้ไม่ได้ไหนเมื่อจะเป็นประดูทองกองทัพเรือสิ่งหลายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีร่องน้ำแดงพายแรงแซงหนีแล้ว
ล่องน้ำแดงพายแหลงแสงหนีจะหนีได้พ้นหรือไม่พ้นจะตลอดหรือไม่ตลอดจากชลบุรีราชช่วงนี้ไทยบอกว่าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองเจอใครไม่เจอแต่เทพองค์อินบัวเที่ยวนี้หึงขึ้นคอแน่นอนเทพองค์อินจะทำได้หรือว่าเหลือตกกระจายในเมื่อเจ้าแม่ประดูทองพายหนีแล้วจ้า
เอาหนีให้ตลอดนะจ้าร่องน้ำแดงแรงดีน้ำว่าเจ้าแม่ประดูทองร้อยหน้านะจ้ารอดสะพานนำมาก่อนเลยเทพองค์อินไม่ท้อไม่ใช่ไรตามมาทันไม่ทันไม่รู้ต่างคนต่างพายว่าแล้วร่องน้ำแดงแรงดีเปิดหัวเปิดท้ายนำมาโชคเลย
เอาแล้วก็นี่แหละครับก็ถือว่าเปิดยุทธศาสตร์มาแบบนี้ต้องบอกว่าไม่ไว้ใจใครนะฮะงานนี้บอกว่าทหารอดทนไม่ขอไว้ใจใครงานนี้นำได้ก็เริ่มผ่อนไปพายแล้วพี่เล็กเอ้ย
เจ้าแม่ประดูทองกับพลใบพายให้ เทพองค์อินนะค่อยๆไหลตามกันเข้า เส้นชัยอ่ะ
เส้น ชัยครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงแดงให้กับเรือ เจ้าแม่ประดู่ทองชนะครับท่านเที่ยวนี้เจ้าแม่ประดู่ทองชนะครับท่านเที่ยวนี้
ครับท่านผู้ชมท่านผู้มี